ก็สวัสดีครับก็อยู่กับผมโป๊บเกมเมอร์ TH แล้วก็อยู่กับใครนะ
Assassin Gamer Thailand ครับผม
วันนี้เราก็จะมารีวิวminecraft PE
ในเวอร์ชัน
0.12.1 นะครับ build 1 เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิป ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน นี้เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างเอ้ยมันหลุดออกมาได้ไงวะ
เออ เออ
โอ้โหแม่งโดนเกมบั๊ก
แอด แอดวัน เอา มันลิงก์ละ
เกมมันบั๊ก เกมแม่งบั๊ก
ไปพบแนะนำเลยเดี๋ยวจัดการไอ้ตัวนี้
มันก็จะมีอะไร enchant เรือหลากสีแล้วก็ของที่ drop จากอะไร จาก เนเธอร์แลนด์แล้วก็นี่คือเนเธอร์แลนด์ นี่คืออะไรวะ ที่ผสมยานี่ก็คือที่ตีบวกอาวุธ นี่ก็คือไอหัว
พบระวังด้วยนะ
skeleton ดำ หัว creeper กระถางไม้หัวสตีฟ หัวซอมบี้ แล้วก็หัว
ครับ ครับ
skeleton แล้วก็จะมีแมวนะแมวหลุดคอกไปแล้ว แมวหลุดคอก แล้วก็ golem iron golem นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย snow นะใช่
อืม
อะไรทำนองนั้น ไอตัวที่มันอาละวาดอยู่นี่คือแก๊สนะครับ มันเราอาละวาดใหญ่เลย
อืม
เฮ้ยมันยิงมาครับผมโอ้โหเยี่ยมแม่งโดนเต็ม
ถอยมาถอยมา มา อุ้ยปัดกลับ
เอาปัดกลับได้อีกอะ
ปัดได้ปัดได้
มันปัดได้
ปัดดาบปัดกลับ
แล้วไอตัวที่มันอยู่ข้างในนั่นล่ะ
เย้ฮ่าฮ่า
ฮะ
ตายแล้วตายแล้วนะ
แล้วตัวที่มันอยู่ข้างในนั่นล่ะ
บาส
บาสนะครับที่บาส
เดี๋ยวเพิ่งไป
ไปเราจะไปทัวร์เนื้อ
เย้ย
เอ้าทำไมรออะไร เอาให้มันออกมา
อุ้ยอุ้ย
ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปหาดูเอา
อุ้ย
แต่ถ้าระวังนะครับระวังของปลอมผมโดนมาแล้วนะ
อุ้ย
ไวรัสกิน
เย้ได้ละ
มันสามารถทำให้เครื่องคุณต้อง ไปให้ร้านซ่อมก็ได้นะไปลุยกันเลย นี่คือเนเธอร์แลนด์
ของผมไม่โหลดเลย
ใครถือเหี้ยอะไรวะ นี่นะครับ เนเธอร์แลนด์
ขาย
ก็ วันนี้ก็ เอ้ยลืม มีหลอดหิว แล้วก็เลเวล นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าใครอยากได้ก็ดูที่ใต้คลิปนะครับวันนี้ก็ พอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ มีอะไรมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างนะครับ ก็สวัสดีครับทัก ลาแฟนๆหน่อยสิ
บ๊ายบายครับ
เย็ดโด